สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ง่ายๆ Channel นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับปิดโหมดนักพัฒนานะครับเพื่อเข้าใช้งานแอปธนาคารให้ปลอดภัยนะครับโทรศัพท์ยี่ห้อ vivo โดยเฉพาะแอป baac mobile ธกส ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับเปิดแอปธนาคารขึ้นมาแล้วระบบแจ้งว่าให้เราปิดโหมดนักพัฒนาหรือว่า USB Debug ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลใจนะครับแค่เพื่อนๆเข้าไปปิดโหมดนักพัฒนาเพื่อนๆก็สามารถเปิดแอปธนาคารได้อย่างปลอดภัยนะครับ สำหรับวิธีการปิดโหมดนักพัฒนาโทรศัพท์ยี่ห้อ vivo มีขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่การตั้งค่า เลือกระบบ เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอป แล้วก็ปิดตัวเลือกนักพัฒนาแอปได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่พบโหมดนักพัฒนาให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกเกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วก็กดย้ำๆ78 ครั้งนะครับตรงหมายเลขบิลนะครับ จากนั้นนะครับหน้าจอจะขึ้นข้อความว่าคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว ให้เรากลับมาที่การตั้งค่านะครับ เลือกระบบ เพื่อนๆก็จะพบโหมดนักพัฒนาแอป กดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆปิดได้เลยนะครับ แล้วก็มาลองเปิดแอปธนาคารดูนะครับเพื่อนๆก็สามารถเปิดได้ตามปกตินะครับเมื่อเราปิดโหมดนักพัฒนาแอปแล้ว หากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะครับให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวง่ายๆ Channel จะมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ง่ายๆ Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับง่ายๆ Channel ได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกและสังคมต่อไปนะครับสวัสดีครับ